แว่นอยู่ไหน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปพัทยากันนะคะ ซึ่งเกิดเหตุก็คือลืมเอาครกขึ้นรถมา ตอนนี้ขับผ่าน ดี ไอ วาย นะคะ เราจะมีครกกันหรือเปล่า ฉันไม่ตายนะ ไอวิวอะตายแน่ จะเป็นไงต่อเราจะหาครกได้ไหมคืนนี้ เป็นการเปิดคลิปที่แบบ ครกหาย ตอนนี้เจอร้านยี่สิบ นี่ไอตัวต้นเรื่องที่ทำครกหาย ลืมครก ถึงแล้วนะคะไป ดีครับ ดี ลี่ อัศรี ถึงแล้วลูก ดูดิ มีหมีด้วยนะ ดูบ้านเราดิ นี่เราถึงแล้วทุกคน ว้าว
ว้าวเลยใช่ไหม
สุดยอด สวัสดีค่ะพี่ดา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องดีม ไปเด็กๆพาไปดูห้องนอนก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำกัน ว้าว สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ เตียงใหญ่ไปเลยค่ะครอบครัวใหญ่
ว้าว เสียดายจังเลย เอ๊ะ
ไปดูห้องน้ำกันไหม
เท้าสกปรกหรือเปล่าลงมาค่ะอร่อยเฟนนะคะ โอเคทุกคนห้องสวยมาก ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศต่างๆกัน โมลี่ นี่จะเป็นพี่ใหญ่นะคะ big big boss ของเรานี่
ยูโร อ้าว นี่ครับมาแล้วครับไอ้สามแสบมันจะแทงทะลุเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ไม้แทงเอ้ยโอ้โหโคตรมั่วเลยนู่นหนูต้องสลับกับรันหนูใจเย็นอ่ะตาแรกตารันก่อนตากระลาดขาดไม่ขาด
ให้เรียกคุณสองนะ
เอ้ยโดนอ่ะไม่เข้าอ่ะตาลี่ตาลี่ โอ้เมนูอะไรครับผม
ส้มตำค่ะ
โอ้ยส้มตำอะไร
อยู่ไหนจ๊ะ
อันนี้ส้มตำอะไรเนี่ย
อันนี้กำลังจะตำหอยดองหนุ่ม
กินได้ปะ
โหดูก่อนตำไปกี่ครกแล้วคุณพี่ดูก่อน
เป็นไง
อร่อย
เสร็จแล้วอันนี้ตำหอยดองนะคะแกเดี๋ยวฉันจะขออนุญาตชิมก่อนว่าฝีมือฝีมือช่องนี้เป็นยังไงบ้างนะคะอืมเธอ
อ่า อร่อยเหรอ
พูดแล้วตกใจเลยค่ะ
โอ้มือดีจู จู
ดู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 
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อมุกมุก ยิ้มยิ้ม
นี่ทุกคนเราเพิ่งได้กินนะ อร่อย อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องชนที่ดิมนะคะ ฝากไปดูช่องบางจูดูแป๊บเดียวด้วยนะคะ บางจูดูแป๊บเดียว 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 เอาไม่ต้องเยอะจ้ะห้าบาทพอ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้ที่สวนน้ำดีกว่าทุกคน
โอเคก่อนก่อนจะไปดูพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูไอเด็กสามตัวก่อนว่ามันทำอะไรกันอยู่
อ่ะโอเค
นี่นะครับบรรยากาศ ว่าอบอุ่นมากๆครับผม ไปว้าว
ตำรวจแม่ก็ไป
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะทำอะไรกันอยู่จ๊ะบอกกันว่าบอกกันว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ที่สวนน้ำพูดหนึ่งสองสาม
เราจะงานที่นี้สนามนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่สวนน้ำกันต่อนะคะนี่นะคะโอ้โหนอนนอนเต็มอิ่มไหมนะโอ้โห
สดชื่น สุดยอดเลยฮะพร้อมเลยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แปดโมง
แปดโมงคือ
นอน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่
โคลัมเบียนะคะสวนน้ำโคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบียเมียไม่มี มีเปล่า คนไหนอ่ะ
จะโดน
ที่พัทยาครับผมแล้วก็พาตู้แล้วก็ทีมงานมาเล่นสวนน้ำวันนี้ครับแล้วก็สภาพอาจจะยังไม่เต็มร้อยครับผมเพราะว่านอนสิบโมงตื่นสิบเอ็ดโมงอาจจะไปดูกันบรรยากาศว่าจะเป็นไงบ้างครับผมการ คนถือกล้องเป็นวงวิวโอ้โห โอ้ มังเยลา มังเยลา
ร้อนมากจะบ้าตายต้องไปหาที่นั่งก่อนตอนนี้บ่ายสองนะทุกคนบอกเลยร้อนมากไปทางนี้
นี่ครับเราจะลงน้ำเป็นครั้งแรกในชีวิต ฮีบ ฮีบ ไปเล่นสไลเดอร์โชว์ดิไป เฮ้ย แกวัยรุ่น เอาเร็วเออ เร็วเราไป มาแล้วลูกจ๋า เฮ้ยอารัน เดี๋ยวอารันแล้วไปไปเราไปอันใหญ่กันเลย อารันไปดิ ไปเลยอันใหญ่เลยเด็กๆไม่เดี๋ยวอยู่กับป้าไง นี่มาเร็ว มาดิลามี่มาดิ ไปกับบังวิวไปกับบังวิว เร็วรีบเร็ว เร็ว โอ้ พร้อมไหมครับ พร้อมที่จะสู้ไหมครับ พร้อมที่จะสู้ไหมครับ
พร้อมนะครับ
ไป อันไหนเดี๋ยวจะเอาได้ไหมอันไหนใหญ่สุดเออต้องไปอันนู้น มาถึงก่อนเอ้ย ลงที่กี่คนพี่
คนเล็กลงสองคนได้พี่คนเล็ก
ผมผมลงไปกับลูกได้ไหมสองคนได้ อ๋อโอเคได้ไม่เป็นไรนับไปก่อน โอ้ ไหนอ่ะเห็นหนูดิ
พี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สลามเมอร์ค่ะเราจะไปลุยกัน สองคนต่อหนึ่งอันไป จุดห้าจุดห้า ไอ้ดิมชั้นห้า เราต้องเดินขึ้นไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ข้างบน เป็นไงคะ
ตอนนี้ชั่งน้ำหนักอยู่ว่าร่างกายพร้อมไหม มาดูกันนะครับว่าคนนี้จะเท่าไหร่ครับ เย้ ฮะ เก้าสิบเอ็ดเลย ไอ้ แล้วน้ำหนักเยอะกูอีก
มันเป็นมันเป็นความลับที่เพิ่มพูนในร่างกาย แต่หนูด้วยลองกลับไปดีกว่า น่ากลัว
ไอ้นี่ลงไปเฮ้ยไอ้หนูหนูต้องมาด้านฝั่งนี้ นึงสลับกัน ใช่ไม่ต้องฝั่งนี้จะให้กูหันหลังซะด้วยพี่แป๊บนึงเหนื่อยแป๊บนึง ใจเย็นเนาะนั่งไง แล้วนี่คืออะไรที่เอาไว้จับ ครับได้ครับ กูจะแล้วเย้ ที่สุดอุ้ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอันนี้แบบนิดหน่อย เสียงไอจูบางรัฐ เสียงไอจู ลงทางนู้นลงทางนู้นจู
เกียงอ่ะ โคตรเกียงอ่ะ เดี๋ยวไอ้ แล้วใครจะกล้าลงเลย จูไปแล้วบังจูบังจู ไปแบบนี้ครับ จะป่า เฮ้ จะป่าครับ เออ เออ ไม่เขียวจริงช็อตสุดท้ายอ่ะ อยู่ในทิศทางที่ต้อง
ไปครับ
ไปเหรอ
ไปไป
ฮะ
ไป ไปไป ไป เนี่ยบางบางอย่างนี้นะ สามคนแล้ว
ได้ได้หมดได้หมดได้หมด
ยกหัวขึ้นหน่อยครับพี่
เอโตไอโต ไอโต เฮ้ย ไอจั่ว อ้าวมาเจอสุดหล่อได้ไง
แล้วแว่นอยู่ไหน ต้องรันไปไหน มาเลย ตรงนี้ ได้เลย เอาไว้ไปจับห่วงยางได้นะไปเลย โอ๊ยยืนถึงไหม อ่ะไปหาลังมาก็ได้ไป ไม่ลึกลูกไม่ลึก อ่ะถือกล้อง หลังจากกินข้าวอิ่มนะคะลูกบอกว่ามาเล่นเป็นเพื่อนหน่อย ไปหาลูกก่อนลูกอยู่ข้างบนแล้วทุกคน เฮ้ยหนาว
เอาเข้าไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันคือสีอะไรสีม่วง ป้าจะพวกไกลมาก พวกไกลมาก
ไปไหม
ไกล
โอ้กินด้วย ว้าวว้าว
ว้าวยายบอกมา
นี่ไปยัง มาลานจะไปกับม้าไหม เอากล้องไหมเอากล้องไป ไม่ถือแค่ถืออย่างนี้นะ เห็นหน้าตัวเองนะโอเคบอกทุกคนด้วย
ครับไม่ต้องมาเล่นไทเกอร์ที่บ้านครับ ว่ามันก็ได้ ไม่น่ากลัวมีมืดนะครับ ครับ สูงมาก สูงมากเลย
เป็นไงครับเจ้านาย มาให้ที่ไปถ่ายรูปจูเช็คด้วย ร้านร้านร้านมานี่ก่อนเร็ว เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับบางร้านครับ
สนุกมากเลยครับ
ต้มเปล่า
ไม่จม
เหนื่อยไหม แล้วเพื่อนรักไปไหนล่ะ
ป้าแล้ว
รามี่ล่ะ อยู่ข้าวไหมหนูกินข้าวยัง
ครับ
อัศรีเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ ฮะ ไม่พูดสิหนูไม่พูดแล้วพี่เขาจะรู้ได้ไง ชนมาเลย
ตัวนี้เขียวอ่ะมะ
เราต้องเลี้ยวซ้ายนะรัน เดี๋ยวผมเจอกัน